แล้วก็ที่เห็นนี้ก็เป็น ระบบการเลี้ยงปลาใน ระบบน้ำหมุนเวียนนะครับ ซึ่งได้ พัฒนาริเริ่มมาที่สถาบันวิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งแห่งนี้ เมื่อประมาณ 2 ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ จะประกอบด้วยบ่อเลี้ยงนะครับ บ่อเลี้ยง 4 บ่อ เป็นบ่อผ้าใบ ความจุประมาณ 35 คิวบิกเมตรนะครับ มีอยู่ 4 บ่อ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆครับ ส่วนที่เห็นอยู่ใกล้ๆนี่คือเป็นบ่อตกตะกอนนะครับ บ่อตกตะกอนเนี่ยมี 2 บ่อนะครับ ความจุประมาณ 25 คิวบิกเมตร วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะให้ตะกอนเนี่ย มาเก็บกักตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะมี ทั้งกรอง และให้ปลากินตะกอนนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นพวกปลา นวลจันทร์ทะเลนะครับ ไว้สำหรับกินตะกอนต่างๆ ที่ไหลมาจากบ่อเลี้ยงนะครับ หลังจากนั้น น้ำก็มาถูกกรอง ด้วย ใยแก้วนะ ซึ่งจะห่อหุ้มเอาถังไว้ ตรงนี้นะตะกอนจะถูกกรองอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็กรองผ่านท่อ PVC ขนาด 8 นิ้วนะฮะ ไหลลงมาสู่ บ่อตกตะกอนในบ่อที่2นะครับ อันนี้ก็ บ่อที่2นะ ซึ่งมีทั้ง ปลานวลจันทร์มีทั้ง ปลาขี้ตังนะ ซึ่งเพาะได้ที่สถาบัน วิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งแห่งนี้นะครับ แล้วก็มีการกรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ ข้างในที่เห็นจะเป็นหัวสูบนะสำหรับ ให้ปั๊มขนาด 3 นิ้ว 3 แรงม้านะครับ ได้สูบ เอาไปบำบัดนะครับ ปั๊มนี้ก็ capacity ก็ประมาณ 72 คิวบิกเมตรต่อชั่วโมงครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบ่อเลี้ยงครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เราเลี้ยงปลาหมอ ไว้นะครับ บ่อหนึ่งก็เลี้ยง ใส่ลงไปประมาณ 150 ตัว นะครับ นี่ครับบ่อนี้ก็เลี้ยงปลาหมอ นะครับ อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาหมอนะฮะ35 คิวบิกเมตร เอาโยนลงไปทีละนิดครับ ปลาเลี้ยงมาประมาณ 10 เดือนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขนาดประมาณ กิโล 4,400 กรัมครับ ก็ถือว่าโตดีครับ มีให้วิตามินแล้วก็ มีการควบคุมโรคนะฮะทุกๆเดือนจะมีการตรวจสอบแล้วก็ เอาไปวิเคราะห์วิจัยว่ามีโรคอะไรหรือเปล่าแล้วก็ ควบคุมนะครับ ไปดูใกล้ๆครับ ปลาหมอทะเล ส่วนท่อนะครับ ที่เห็นก็จะมีการ เอาน้ำที่บำบัดแล้วเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนถ่ายนะครับ แล้วที่เห็นเป็น รางลำเลียงน้ำมานะครับก็เป็น ลำเลียงมาจากระบบบำบัดนะฮะซึ่งจะเห็นไกลๆนะเป็นแท่งซีเมนต์ แท่งละประมาณ3คิว8แท่งก็24คิวนะครับ ข้างในจะบำบัดโดยใช้ทั้ง อวนเก่าๆแล้วก็อวนที่ตัดแล้วก็ขนาดเล็กๆเพื่อที่จะให้หมุน มีการให้ออกซิเจนนะเพื่อที่จะให้มีการบำบัดได้ดีที่สุดนะครับ ส่วนที่เห็นเป็นถังไกลๆเป็นแท่งสีฟ้าๆไกลๆนั้นก็จะเป็น โปรตีน skimmer สำหรับที่จะเอาพวก ไขมันโปรตีนที่ออกจากน้ำนะครับในรูปแบบของเป็นฟองตะกอนอะไรต่างๆนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับ งานชิ้นแรกในวันนี้ครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะได้ผลิต วิดีโอคลิปชิ้นต่อๆไปนะครับกรุณาติดตามตอนต่อไปครับ